คำทำนายของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประมาณนะคะสำหรับชาวลัคนาสถิตราศีกุม อาจารย์ครับ เขาบอกว่าพระฤหัสบดีทับลักษณ์จะมีดีมีดี แต่ทำไมผมไม่เห็นมีดีเหมือนคนอื่นเลยอะ เราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์มีพื้นดวงชะตาตนเองนะคะ มีบุญมีบาปมีดีมีชั่วมีเรื่องอะไรก็สิบสองเรื่องใหญ่นั่นแหละแต่สิบสองเรื่องใหญ่มันแบ่งเป็น หลายสิบเรื่องนะคะก็ร้อยแปดพันเก้าประการในชีวิตของความเป็นมนุษย์ ถ้าบอกว่าเข้ามาทับลักษณ์แล้วจะดีคือพื้นดวงของคุณอะดาวพฤหัสบดีท่านอยู่ในที่เสียท่านก็เอาของเสียมาสู่ชีวิต ดาวพฤหัสบดีคือการขยายท่านก็ขยายของเสียให้มากขึ้น ดิฉันมีความโชคดีอย่างหนึ่งในขณะที่ศึกษาแล้วก็เดินทางเข้าสู่โลกของหมอดูเนี่ยค่ะ ดิฉันไม่ได้ทำงานอย่างอื่นเลย มีหน้าที่ค้นคว้าวิจัยแล้วก็ทดลองทดสอบหลักทฤษฎี ของโหราศาสตร์อย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่นก็ถือว่าโชคดีในระดับหนึ่งแล้วด้วยความที่อาจจะ เป็นคนพอมีบุญพอสมควรในเรื่องของหลักวิชาดิฉันศึกษาไปศึกษามาวิจัยไปวิจัยมาค้นคว้าไปค้นคว้ามาแล้วมันเกิดความเข้าใจ นะคะ คือ ตั้งแต่เด็กเราตั้งเป้าเรื่องอะไร ทุกคนมีเกณฑ์มีการตั้งเป้าในพื้นดวงชะตา แต่ เป้าไม่ใช่แค่ด้านบวกอย่างเดียว บางคนตั้งเป้ามาเพื่อชดใช้กรรมก็มี จึงอยู่ในแดนลบของชีวิตเสมอๆการตั้งเป้าของดวงชะตา เราไม่ใช่คนตั้ง ดวงชะตามันเจอมันเกิดจากการกระทำของเราจากหลายๆชาติภพแล้วประมวลผลออกมาเป็นดวงชะตาของเรา ชีวิตคนเราจึงไม่แน่นอนไงคะเมื่อการเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน คำทำนายประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของลัคนาราศีกุมดาวประจำตัวของคุณอย่าลืมนะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหู ดาวราหูตำแหน่งนิดคือเสื่อมมาก ในรอบสิบห้าปี ตั้งแต่วันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรเสียถ้าคุณยังอยู่ในแดนลบหรือบางท่านก็มีวิบากกรรมหนัก ขอให้อย่าดิ้นมากนะคะเพราะถ้าดิ้นมากคุณก็จะเจ็บ แต่หลายท่านถือว่าเป็นโอกาสพักผ่อน ส่วนดาวใหญ่ตัวที่สองคือดาวเสาร์ตัวนี้สำคัญมาก เพราะดาวเสาร์เนี่ยคือดาวโทษทุกข์ เป็นดาวที่ส่งบทเรียนให้กับชีวิต ของทุกคนแล้วเข้าเรือน วินาศวินาศคือข้างหลังดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวที่จะส่งเสริมให้คุณเจริญเติบโตพร้อมที่จะแทงข้างหลัง จะแทงข้างหลังคุณเรื่องอะไร ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญชะตาวาสนาของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอดูทั้งหลายที่ออกคำทำนายส่วนจะมากจะน้อยมันย่อมมีของของคุณที่จะส่งเสริม บางท่านถ้าดาวพฤหัสบดีอยู่ในที่ดีอย่างเช่นอยู่ในที่เรือนการเงินเข้าเรือนวินาศคุณจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน นะคะคุณจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับผลรายได้ผลประโยชน์แล้วยุคโควิดด้วยปีหกสาม หกสี่ หกห้า ถือว่า ต้องประคองชีวิตพอสมควรสำหรับชาวลัคนาสถิตราศีกุมสมมติว่าดาวเสาร์ท่านอยู่ในเรือนการเงินแล้วเข้าท่านท่านเข้าอยู่วินาศ วินาศแบบดาวเสาร์คือวินาศหมดเลยนะคะหมดสิ้นเลยนะดาวเสาร์คือหนี้กรรมเก่าคุณต้องถึงเวลาจ่ายแล้ว ความโดดเด่นของเดือนกรกฎาคมก็คือ ดาวปัตตนิ ความสำเร็จในชีวิตของคุณคือดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวคู่ค้าคู่ครองหุ้นส่วนต่างๆตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าตำแหน่งราชาโชคที่เรือนภพปุตตะ ปุตตะคือกิจกรรมการทำงานอย่างหนึ่ง ปุตตะคือการเดินทางปุตตะคือการแข่งขันคือการอาชีพก็หมายความว่าท่านที่ ดวงดีจะได้คู่ที่ค่อนข้างโดดเด่นในการทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ดาวอาทิตย์ตำแหน่งราชาโชคถือว่าได้รับเกณฑ์การยกย่องการให้เกียรติเลยทีเดียวในวงการงานแม้แต่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในเรื่องของการศึกษาเลยทีเดียวนะคะสำหรับเด็กๆส่วนสำหรับใครที่เป็นโสด คำว่าคู่ครองเป็นราชาโชคเนี่ยค่ะเดี๋ยว บุญธรรมกรรมแต่งของคุณจะจัดสรรเนื้อคู่มาให้ เนื้อคู่มาให้แต่อย่าลืมนะคะ คนที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีกุมเนี่ย มีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนส่วนดาวคู่เป็นดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวปฏิปักษ์ไม่ส่งเสริมสนับสนุนและเกื้อหนุนกันเพราะอะไรต่างคนต่างเก่ง ราหูก็เก่งอาทิตย์ก็เก่งอยู่ด้วยกันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งดังนั้นถ้าใครอยากจะแก้เคล็ดเรื่องของราศี กุมที่มีคู่เป็นชาว อาทิตย์ราศีสิงห์เนี่ยค่ะการเดินทาง คืออยู่กันคนละที่แล้วมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนานๆเจอกันหรือต่างฝ่ายต่างทำงานคนละจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะนานๆมาเจอกันมันจะลดทอนในเรื่องของการแย่งซีนในชีวิตกันเกิดขึ้นได้มันก็จะลดทอนเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะเพราะฉันก็เก่งเธอก็เก่งอยู่ด้วยกันคุยกันไปคุยกันมาตบตีกันอย่างนั้นอ่ะ การที่คนโสด จะเจอบุพเพสันนิวาส นะคะเป็นความรัก แล้วก็ถ้าจะให้เด่นชัด <coughs> ตอนไหน ดาวพุธเข้ามาวันที่สองกรกฎาคมอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบอยู่ถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดังนั้นถ้าใครปรารถนาที่จะเจอคนรักคู่รักเจอกิ๊กเจอกั๊กเจออะไรก็แล้วแต่หรือความรักที่ไม่ผูกสัมพันธ์กัน ปุตตะคือความรัก ของหนุ่มสาวหรือความรักที่ไม่ผูกสัมพันธ์กันแม้คุณอายุหกสิบคุณจะไปเจออีกคนหนึ่งอายุห้าสิบ ถ้ายังไม่แต่งงานกันถ้ายังไม่จดทะเบียนสมรสเรียกว่า อ่าเป็นความรักที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเราเรียกว่าปุตตะได้ดังนั้นใครก็ตามที่คิดอยากจะเจอคู่ครองคนรักหรือเจอ ความรักที่มันให้กระชุ่มกระชวยจิตใจเนี่ยค่ะตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะคุณจะได้เจอแล้วอาทิตย์เป็นราชาโชคธรรมะจัดสรรให้คุณเองคุณจะเจอแบบไหนขึ้นอยู่กับพื้นดวงคุณนะอย่าคิดว่าเราจะเจอคนดีนะคะ หรืออย่าคิดว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ดีเพราะ ทุกอย่างล้วนอยู่ที่ดวงชะตาจริงๆส่วน จุดเด่นข้อต่อไปก็คือ ดาว ปัตตนิมรสุภะดาวสุภะ ความสมหวังความสำเร็จของคุณเข้าสู่เรือนภพอริแบบราชาโชค <coughs> สำหรับท่านที่ <coughs> ขออภัยค่ะสำหรับท่านที่มีดวงร้าย ความสมหวังความปรารถนา ความไม่ราบรื่น มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินชนิดหนึ่งตำแหน่งราชาโชคที่เรือนมรณะ มรณะคือการพลาดหวังผิดหวังการสูญเสียการถูกโกงการหักหลังนะคะสำหรับใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยค่ะคู่ครองคนรักอาจจะห่างไกลหรือเขาอาจจะทำให้ผิดหวังบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าเขาไปด้านดีถ้าสำหรับคนที่ดวงดีเขาจะไปหาเงินนะคะ เขาจะไปหาเงิน แต่ถ้าภาพรวมคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของการปะทะกันคำพูดคำจาอาจจะทำให้เราผิดข้องหมองใจกันได้สำหรับคนที่มีคู่ส่วน ดาวเกตจะเข้ามาเล็งดาวพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดาวเกตกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยค่ะดาวเกตคือดาวที่ส่งเสริม ขึ้นอยู่กับว่าดาวพฤหัสบดีของคุณมาจากที่ดีหรือที่เสีย มาจากที่ดีก็จะส่งเสริมดีเลยแต่ถ้ามาจากที่ร้ายก็จะส่งเสริมร้ายดาวเกตเป็นนกสองหัวแต่นกสองหัวแบบไหน ไปอยู่กับคนดีก็เป็นคนดีไปอยู่กับคนชั่วดาวเกตก็เป็นคนชั่ว ไม่เหมือนดาวมฤตยูนะคะอันนั้นดาวหักหลังเลยนะคะ ส่วน แล้วก็ประกอบกันที่ดาวเกตเนี่ยค่ะเข้าสู่เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คนโสด ถ้าเป็นไปได้ก็ต้นต้นเดือนกรกฎาคมถ้าจะเจอคนรัก เพราะว่าดาวเกตเข้ามาเสริมในเรื่องของการผูกสัมพันธ์สำหรับใครที่จะเซ็นสัญญาสำหรับใครที่มีคู่ค้าธุรกิจหรือการจะเดินทางบางสิ่งบางอย่างไปเซ็นสัญญาในเรื่องของการค้าการขาย มันจะประสบผลสำเร็จ ก่อนวันที่ ก่อนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดังนั้นคำทำนายภาพรวมคร่าวๆของชาวลัคนาสถิตราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคมก็ มีเท่านี้ ส่วน ท่านใดที่อยากตรวจดวงชะตาส่วนบุคคลก็ติดต่อที่ ไลน์ หรือที่ Facebook ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ